เสียงประตูที่ปิดลงมันไม่ได้แค่ปิดบ้านแต่มันปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นมา เธอถูกน้องผัวทำร้ายแปดครั้งจนเลือดไหลไม่หยุดแต่สิ่งที่ฟื้นคืนในเธอ ไม่ใช่เพียงความแค้นมันคือปีศาจที่ไม่มีใครเคยเห็นบ้านสองชั้นเงียบสงัดในยามบ่าย แสงแดดลอดผ่านหน้าต่างไม้บนพื้นสะท้อนแสงอุ่นจางๆกลิ่นน้ำยาถูพื้นยังลอยอยู่ในอากาศ เสียงนกจากสวนหลังบ้านว่าวเข้ามาเบาๆหญิงสาวในวัยสามสิบต้นๆยืนอยู่กลางห้องโถง มือสั่นเล็กน้อยขณะมองร่างของน้องผัวที่ยืนอยู่บนบันได สายตาของเขาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ไม่มีคำพูดใดออกจากปากมีเพียงลมหายใจแรงและหนัก เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง แสงแดดที่เคยอบอุ่นกลับดูเย็นเยียบ ฝุ่นในอากาศลอยวนเหมือนกำลังรอคอยบางสิ่ง เสียงเท้าของชายหนุ่มดังขึ้น หนักแน่นชัดเจน ก่อนที่ฝ่าเท้าจะกระแทกเข้าที่ลำตัวของเธออย่างแรง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ร่างเธอเอนหลังไป เสียงหอบดังออกจากลำคอ ดวงตาเบิกกว้างมองเห็นเพดานขาวที่หมุนวน สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง หัวใจเหมือนถูกบีบจนหายใจไม่ออก ภาพตรงหน้าเริ่มสั่นไหว เจ็ดครั้ง แปดครั้ง แรงกระแทกสุดท้ายทำให้ร่างของเธอกลิ้งตกบันได เสียงกระแทกดังสะท้อนก้องทั่วบ้าน ความเจ็บปวดแผ่ซ่านทั่วร่างกาย เลือดอุ่นๆไหลซึมออกจากขมับ แสงแดดจากหน้าต่างเริ่มสั่นระยิบ ฝุ่นในอากาศกลายเป็นเงาดำเคลื่อนไหว ประตูไม้หลังบ้านค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆเสียงบานพับดังแหลมกรีดแทนความเงียบ อากาศในห้องเย็นเฉียบลงทันที เธอขยับนิ้วมือได้เพียงนิดเดียว ลมหายใจเริ่มสั้น และในเงามืดข้างประตูนั้น บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เหมือนเงาแต่ไม่ใช่เงา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืด กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งไปทั่ว และเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากมนุษย์อีกต่อไปลมหายใจของเธอแผ่วเบา เปลือกตาสั่นไหว ความหนาวเย็นคืบคลานจากพื้นขึ้นมาถึงอก เสียงหัวใจเต้นช้าลงจังหวะไม่สม่ำเสมอ เธอพยายามมองไปที่ประตู บานไม้สีน้ำตาลที่เคยคุ้น ตอนนี้มันดูเหมือนมีชีวิต เงาดำบางอย่างไหลซึมออกจากรอยแยกตรงขอบบาน เสียงฝีเท้าของชายหนุ่มหยุดนิ่งอยู่บนบันได เขามองลงมาเหงื่อไหลซึมเต็มใบหน้า ในดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวที่ไม่เข้าใจ มือของเขายังค้างอยู่กลางอากาศเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าทำอะไรลงไป หญิงสาวพยายามจะพูด เสียงของเธอสั่น คำพูดติดอยู่ในลำคอเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบมันไว้ อากาศรอบตัวหนาแน่นเหมือนสูดเข้าไปก็กลืนไม่ลง เธอเห็นเงาดำค่อยๆแผ่ขยายบนพื้นไม้ เหมือนหมึกที่ซึมบนกระดาษ มันเคลื่อนไปอย่างช้าๆรอบร่างของเธอ และหยุดตรงเท้าของชายหนุ่ม เขาก้าวถอยหลัง แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหายใจของเขาเริ่มแรงขึ้น เหงื่อไหลเป็นสาย เขามองเห็นเงานั้นชัดขึ้น รูปทรงของมันบิดเบี้ยวเหมือนคนแต่ไม่ใช่คน หญิงสาวพยายามยกมือ นิ้วของเธอสั่น ปลายเล็บเปื้อนเลือด ดวงตาเริ่มพร่ามัวแต่เธอยังมองเห็น เงาดำกำลังเงยหน้า และใบหน้านั้นคล้ายกับของเธอเอง เสียงประตูดังอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ปิดสนิท มันเปิดแง้มไว้เพียงเล็กน้อย ลมเย็นจากข้างนอกพัดเข้ามา กลิ่นหอมของดอกลีลาวดีจากสวนหลังบ้านลอยมาเจอกับกลิ่นคาวเลือด ชายหนุ่มค่อยๆก้าวลงจากบันได ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความกลัว เขามองไปรอบๆห้อง แสงแดดที่เคยส่องเข้ามาบัดนี้มืดมนราวกับถูกบดบังด้วยเงา เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ใต้บันไดเงาดำยังคงเคลื่อนไหว มันขยับช้าๆเหมือนกำลังหายใจ เขามองเห็นดวงตาสีดำคู่หนึ่งในความมืด สายตานั้นจ้องตรงมาที่เขา เต็มไปด้วยความโกรธความเศร้าและความหิวกระหาย มือของเขาสั่น เขาถอยหลัง แต่ในทุกก้าวที่ถอย เสียงกระซิบก็ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ มันดังอยู่ในหัวเหมือนมีใครพูดข้างหู เสียงนั้นเป็นเสียงของเธอ เสียงของผู้หญิงที่เขาเพิ่งทำร้าย แต่ตอนนี้มันเต็มไปด้วยความเย็นชา และคำหนึ่งที่ดังชัดเจน ตื่นแล้ว ทันใดนั้นไฟในบ้านกระพริบ แสงสีส้มจากหน้าต่างสั่นวูบ เสียงบานประตูปิดสนิทดังขึ้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเขารู้ สิ่งที่เขาปลุก ไม่ใช่แค่ปีศาจในเธอ แต่มันคือปีศาจที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเองห้องทั้งห้องเงียบกริบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของชายหนุ่มที่ขาดห่วง เหงื่อเย็นชุ่มทั่วแผ่นหลัง แสงแดดจากหน้าต่างหายไปเหมือนเมฆมืดเข้าปกคลุมบ้านทั้งหลัง เขาก้าวถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ดวงตายังจับจ้องไปที่บันได ตรงจุดที่ร่างของหญิงสาวควรจะนอนอยู่ แต่ตอนนี้มันว่างเปล่า ไม่มีร่าง ไม่มีเลือด มีเพียงรอยลากสีแดงบางๆบนพื้นไม้ ที่ค่อยๆลากยาวไปจนถึงประตูที่ปิดสนิท เขาเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นเมื่อเอื้อมไปแตะบานประตู พื้นเย็นเยียบจนปลายนิ้วชา เขาผลักประตูออกเล็กน้อย ลมเย็นพัดสวนเข้ามา กลิ่นดอกลีลาวดีแรงขึ้น และในสวนหลังบ้านนั้น มีเสียงอะไรบางอย่างขยับอยู่ในพุ่มไม้ เขาขยับเข้าไปอีก เท้าเหยียบลงบนพื้นหญ้าที่เปียกชื้น แสงอาทิตย์ลอดผ่านต้นไม้เพียงเล็กน้อย พอให้เห็นเงาร่างหนึ่งกำลังยืนอยู่ใต้ต้นลีลาวดี หญิงสาว ร่างของเธอเปื้อนเลือด ผมยาวเปียกแนบหน้า เธอยืนนิ่งไม่ไหวติง แต่ลมหายใจของเธอไม่มี ชายหนุ่มอ้าปากจะพูด แต่เสียงกลับหายไป มีเพียงเสียงหัวใจเต้นถี่ในอก ร่างของเธอค่อยๆเงยหน้า เลือดสีเข้มไหลจากขมับลงมาตามแก้ม แววตาที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นว่างเปล่า เธอไม่ขยับปาก แต่เสียงของเธอกลับดังอยู่ในหัวของเขา เธอปลุกฉัน เสียงนั้นชัดเจนจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง แต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้ ทุกครั้งที่เขาพยายามขยับ เงาของหญิงสาวก็ก้าวตาม แสงแดดหายไปอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีเทา ต้นไม้เริ่มสั่นเหมือนถูกลมแรงพัด ใบไม้ร่วงกราวราวกับเสียงกระซิบจากหลายสิบเสียง เขาปิดตาแน่น สูดหายใจลึก แต่สิ่งที่เข้ามาในปอดกลับไม่ใช่อากาศ มันคือกลิ่นคาวของเลือดและกลิ่นเนื้อไหม้ เขาลืมตาอีกครั้ง หญิงสาวหายไป เหลือเพียงเงาเธอบนพื้น และในเงานั้นเขาเห็นตัวเองยืนอยู่ข้างหลัง เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในบ้าน เขาหันกลับไป บานประตูไม้ที่เปิดออกเมื่อครู่ค่อยๆปิดลงอีกครั้ง เสียง ปัง ดังสะท้อนก้องไปทั่ว เขารีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เฟอร์นิเจอร์หายไป กำแพงเต็มไปด้วยรอยมือสีแดง รอยเท้าเปื้อนเลือดลากยาวจากประตูจนถึงบันได เขายืนอยู่ตรงจุดเดิม ตรงบันไดที่ครั้งหนึ่งเขาใช้ทำร้ายเธอ เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านบน ช้าๆหนักแน่นเหมือนมีใครกำลังเดินลงมา หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบแตก เขาเงยหน้ามอง และเห็นร่างของเธออยู่ตรงขั้นบันไดที่สาม เธอยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความเจ็บปวด ดวงตาเธอเป็นสีดำสนิท ไม่มีแววชีวิต ตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าเสียงประตูนั้นหมายถึงอะไร เขาถอยหลัง จนแผ่นหลังชนกับผนัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงจากกำแพงเสียงจากพื้นเสียงจากเงา เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา บันไดสั่น ฝุ่นปลิวกระจาย ร่างของหญิงสาวเริ่มก้าวลงมาทีละขั้น ในทุกก้าวเสียงหัวใจของเขาดังตามจังหวะ ตุบตุบตุบ เขาหลับตาแน่น พยายามคิดว่ามันคือฝันร้าย แต่เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ร่างของเธอยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้พอที่เขาได้กลิ่นเลือดบนผมของเธอ มือเย็นเฉียบของเธอยื่นมาสัมผัสแก้มเขา และกระซิบเบาๆ ถึงเวลาของเธอแล้ว ในวินาทีนั้น เงาทั้งห้องม้วนตัวเข้าหาเขา เสียงประตูปิดลงอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าครั้งไหนๆ และบ้านทั้งหลัง จมหายไปในความมืดที่ไม่มีแสงใดส่องถึงเขาเงยหน้ามอง และเห็นร่างของเธออยู่ตรงขั้นบันไดที่สาม เธอยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความเจ็บปวด ดวงตาเธอเป็นสีดำสนิท ไม่มีแววชีวิต ตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าเสียงประตูนั้นหมายถึงอะไร เขาถอยหลัง จนแผ่นหลังชนกับผนัง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงจากกำแพงเสียงจากพื้นเสียงจากเงา เขากรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา บันไดสั่น ฝุ่นปลิวกระจาย ร่างของหญิงสาวเริ่มก้าวลงมาทีละขั้น ในทุกก้าวเสียงหัวใจของเขาดังตามจังหวะ ตุบตุบตุบ เขาหลับตาแน่น พยายามคิดว่ามันคือฝันร้าย แต่เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง ร่างของเธอยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้พอที่เขาได้กลิ่นเลือดบนผมของเธอ มือเย็นเฉียบของเธอยื่นมาสัมผัสแก้มเขา และกระซิบเบาๆ ถึงเวลาของเธอแล้ว ในวินาทีนั้น เงาทั้งห้องม้วนตัวเข้าหาเขา เสียงประตูปิดลงอีกครั้ง ดังยิ่งกว่าครั้งไหนๆ และบ้านทั้งหลัง จมหายไปในความมืดที่ไม่มีแสงใดส่องถึงชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่หน้ากระจก มือของเขาสั่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกจากอก ภาพในกระจกยังคงเป็นใบหน้าของหญิงสาว แต่ดวงตาในนั้นเริ่มขยับ มองตรงมาที่เขาอย่างเย็นชา เขาถอยหลัง แต่เงาในกระจกไม่ถอยตาม มันคงที่ยืนมองเหมือนรอคำตอบ ริมฝีปากของเธอเริ่มขยับ แม้ไม่มีเสียงออกมา แต่เขาได้ยินชัดเจนในหัว เธอหนีไม่พ้น เสียงนั้นเหมือนดังก้องมาจากทุกมุมของบ้าน ไฟในห้องกระพริบ บานหน้าต่างสั่นเหมือนมีลมแรงพัด กลิ่นคาวเลือดกลับมาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เขาหันไปที่ประตู แต่เมื่อเปิดออก สิ่งที่เห็นไม่ใช่ระเบียงบ้าน มันคือบันได บันไดเดิม ที่ทอดลงไปในความมืดมิด เขาก้าวถอยหลังแต่พื้นด้านหลังกลับหายไป ร่างของเขาเอน ลมหายใจขาดห้วง และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาเห็นเงาเธอยืนอยู่ตรงปลายบันได ยิ้ม เรียบ นิ่ง เขาร่วงตกลงไป เสียงกระแทกดังสะท้อนซ้ำในหัว แต่เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขาไม่ได้อยู่ในบ้าน เขาอยู่ในทางเดินยาวแคบ ผนังทั้งสองข้างเปื้อนสีดำ บนพื้นมีรอยเลือดลากเป็นเส้นยาว แสงสลัวสีแดงลอดออกมาจากปลายทาง เขาลุกขึ้นอย่างยากลำบาก หัวหมุน ร่างกายปวดร้าว แต่เสียงหนึ่งดังก้องในหัว เสียงของเธอ อย่ากลัวตอนนี้เธออยู่ในที่เดียวกับฉัน เขามองไปตามเสียง เงาร่างของเธอยืนอยู่ตรงปลายทางเดิน เธอไม่ได้ดูเจ็บอีกต่อไป ผิวของเธอซีดเหมือนกระจก แต่รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ เขาก้าวเข้าไปใกล้ ทุกก้าวที่เดินเสียงดัง ฉับๆ บนพื้นเลือด เขาอยากพูด อยากขอโทษ แต่ลำคอแข็งราวกับมีบางอย่างรัดไว้ เธอยกมือขึ้น ฝ่ามือเธอเต็มไปด้วยรอยแผล เลือดยังซึมอยู่ เธอวางมือลงบนผนัง ทันใดนั้นผนังทั้งสองข้างก็เริ่มสั่น ภาพปรากฏขึ้นบนผนัง ภาพของผู้หญิงคนอื่นๆ คนที่เคยอยู่ในบ้านนี้ ทุกคนมีรอยฟกช้ำ บางคนล้มอยู่ตรงบันได บางคนร้องไห้ บางคนมองตรงมาที่เขา ชายหนุ่มยืนนิ่ง น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นทุกสิ่งที่เคยทำ ทุกความโกรธความอาฆาต และทุกเสียงร้องที่เขาเคยเมินเฉย หญิงสาวมองเขานิ่ง นี่คือสิ่งที่เธอสร้าง เขาพูดไม่ได้ ได้เพียงยกมือปิดหน้า เสียงในหัวเริ่มก้องขึ้นอีกครั้ง ทุกแรงที่เธอลงมือมันไม่เคยหายไป มันแค่รอวันกลับมา ทางเดินเริ่มแคบลง ผนังทั้งสองข้างบีบเข้าหา เขาพยายามหนี แต่ทางออกข้างหน้าเต็มไปด้วยเงา เงานับสิบพุ่งเข้ามาหาเขา จับแขนขากดเขาลงกับพื้น เขากรีดร้อง แต่เสียงของเขาแผ่วราวกับลมหายใจสุดท้าย เธอเดินเข้ามาใกล้ ยืนเหนือร่างเขา ดวงตาเธอไม่โกรธอีกต่อไป มีเพียงความเงียบที่น่ากลัว เธอรู้ไหมว่าความตายไม่ใช่การจบ มันคือการเริ่มต้นใหม่ของสิ่งที่เธอปลุกขึ้นมา มือของเธอวางลงบนหน้าอกเขา เย็นเฉียบ หัวใจของเขาหยุดเต้นในทันที แสงสีแดงจากทางเดินดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท เมื่อเขาลืมตาอีกครั้ง เขายืนอยู่บนบันไดบ้านหลังเดิม แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเอง เขามองลงไป เห็นร่างของหญิงสาวนอนนิ่งอยู่ข้างล่าง เลือดซึมจากขมับ และมือของเขาหรือมือของเธอกำลังสั่น เสียงประตูไม้ดังขึ้นอีกครั้ง ปัง ทุกอย่างหยุดนิ่ง บ้านกลับมาสว่างเหมือนเดิม เสียงนกเสียงลมเสียงใบไม้ขยับ แต่ในกระจกเงา ภาพสะท้อนที่มองกลับมาไม่ใช่เขาอีกต่อไป รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าในเงา แววตาเธอว่างเปล่า ก่อนที่เสียงของเธอจะดังขึ้นเบาๆ ปีศาจอยู่ในร่างใหม่แล้ว บ้านทั้งหลังนิ่งเงียบอีกครั้ง แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านบางๆ ฝุ่นลอยวนในอากาศราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในความเงียบนั้นกลับมีบางสิ่งผิดปกติ หญิงสาวอตอนนี้คือเขาในร่างของเธอยืนอยู่หน้ากระจก มือสัมผัสใบหน้าเบาๆ ผิวเย็น ชีพจรไม่มี แต่ทุกครั้งที่ขยับร่างกายกลับเคลื่อนไหวได้ตามใจ เสียงหัวใจที่เคยดังในอกหายไป แทนที่ด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัว เสียงของเขาเอง เสียงของคนที่เขาเคยเป็น นี่คือการลงโทษ เธอจะรู้ว่าความกลัวเป็นอย่างไร เขาหันซ้ายมองรอบบ้าน เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นยังอยู่ที่เดิม บันไดยังมีรอยเลือดเล็กๆ และกลิ่นคาวอ่อนๆยังลอยอยู่ในอากาศ เขาอเธอเริ่มก้าวช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวกลับมีเสียงสะท้อนแปลกประหลาด เหมือนมีใครอีกคนเดินตาม ในเงาที่ทอดยาวบนพื้นไม้ มีสองเงา ทั้งคู่เคลื่อนไหวพร้อมกัน เธอหยุด เงาอีกเงาหยุด เธอก้าว เงานั้นก้าว แต่เมื่อเธอหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ ลมเย็นพัดเข้ามาจากหน้าต่าง ม่านสะบัดช้าๆ และในเงาม่านนั้น มีใบหน้าคล้ายเขาในร่างเดิม ดวงตาแดงก่ำ มองตรงมาที่เธอ เธอก้าวถอยหลัง หัวใจที่ไม่มีเสียงเต้นกลับรู้สึกแน่นในอก เธอหนีไม่พ้นหรอก เสียงของเขาหรือของปีศาจในเธอดังในหัว ไฟในบ้านดับวูบ ทุกอย่างจมในความมืด เสียงบันไดไม้ดังเอ็ดอาด เหมือนมีใครกำลังเดินขึ้นมาช้าๆ หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า เสียงหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องนั่งเล่น เธอจ้องไปที่ประตูไม้ ไม่มีแสงลอดออกมา มีเพียงเสียงหายใจเบาๆอยู่หลังบาน มือของเธอสั่น เธอเอื้อมไปจับลูกบิด เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอค่อยๆหมุน ประตูเปิดออก ข้างในเป็นห้องว่าง พื้นเต็มไปด้วยเงา และตรงกลางห้องมีร่างหนึ่งนอนอยู่ ร่างนั้นคือเธอเอง หญิงสาวที่ล้มลงจากบันได เลือดยังไหลจากขมับ ดวงตาปิดสนิท แต่ริมฝีปากกลับขยับเล็กน้อย กลับเข้ามาสิ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ มันคือเสียงของปีศาจในร่างที่ถูกปลุกขึ้นมา เธอถอยหลัง แต่พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่น เงาดำจากพื้นค่อยๆลอยขึ้นมา พันรอบข้อเท้าเธอแน่น เธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับเป็นเสียงของเขาในร่างเดิม แหลมต่ำและบิดเบี้ยว เงาดำดึงเธอลง เธอพยายามจับโต๊ะไว้แต่ทุกอย่างละลายเหมือนควัน ร่างของเธอจมหายลงไปในเงา ความมืดหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก มีเพียงเสียงหัวใจหรือเสียงบางสิ่งที่คล้ายหัวใจเต้นอยู่ในหู เธออยากหนี แต่ไม่มีใครหนีจากสิ่งที่ตัวเองสร้างได้ เธอตกอยู่ในช่องว่างสีดำ ไม่มีพื้นไม่มีเพดาน เพียงภาพสะท้อนของตัวเองนับร้อย แต่ในแต่ละภาพใบหน้าเธอบิดเบี้ยวไม่เหมือนกัน บางภาพร้องไห้ บางภาพหัวเราะ บางภาพกัดริมฝีปากจนเลือดไหล เธอปลุกฉันและตอนนี้ฉันคือเธอ เสียงนั้นดังรอบทิศ ร่างของเธอเริ่มแตกเป็นเศษเงา ทุกชิ้นส่วนลอยวนในอากาศ รวมเข้าด้วยกันอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในร่างเดิม ตอนนี้เธอคือบางสิ่งที่อยู่ระหว่างมนุษย์กับเงา ดวงตาสีดำสนิท มือเย็นจนไม่มีชีวิต หัวใจไม่เต้น แต่กลับรู้สึกถึงทุกความกลัวในบ้านหลังนี้ เธอมองขึ้นไป เห็นเงาของชายหนุ่มร่างเดิมของเธอยืนอยู่ข้างบนบันได เขามองลงมา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าในร่างของเขาตอนนี้ใครเป็นผู้ควบคุม รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอ เธอก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น เสียงไม้ลั่นก้องไปทั่วบ้าน ข้างนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ากลายเป็นสีเทา นกหยุดร้อง ลมสงบ โลกเหมือนหยุดหายใจ และเมื่อเธอก้าวถึงขั้นสุดท้าย เสียงประตูไม้บานเดิมก็ดัง ปัง อีกครั้ง คราวนี้ไม่มีใครเปิดมันได้อีกเลย บ้านทั้งหลังสั่น ภาพในกระจกทุกบานแสดงเพียงร่างเดียว หญิงสาวในชุดเปื้อนเลือด ยืนยิ้ม ในตาเธอสะท้อนเปลวไฟเล็กๆ และเสียงสุดท้ายที่ดังในอากาศ เป็นเสียงกระซิบช้าๆ ปีศาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว เพราะตอนนี้มันไม่ต้องนอนอีกต่อไป เช้าวันถัดมา แสงแดดแรกของวันส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ อบอุ่นแต่เงียบงันเกินไปสำหรับบ้านหลังนั้น ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนเรียงรายอยู่หน้าบันได ทุกคนจ้องมองไปยังร่างของหญิงสาวที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นไม้ เลือดแห้งกรังบนขมับ รอยช้ำบนแขนและขา แต่ใบหน้ากลับสงบราวกับคนที่กำลังฝันดี ชายหนุ่มน้องผัวของเธอยืนตัวสั่น มือทั้งสองมีรอยเลือดจางๆติดอยู่ เขาพูดเสียงเบาแทบจะไม่ได้ยิน ผมผมไม่ได้ตั้งใจ เจ้าหน้าที่มองหน้ากันเงียบๆไม่มีใครพูดอะไร เพราะทันใดนั้นเอง ประตูไม้หลังบ้านก็ค่อยๆส่งเสียงเอียด เหมือนมีใครผลักเบาๆจากข้างใน ลมพัดเข้ามา กลิ่นหอมของดอกลีลาวดีลอยคลุ้ง แต่ในกลิ่นนั้นกลับปนด้วยกลิ่นเลือดจางๆหนึ่งในเจ้าหน้าที่ก้าวเข้าไป มองรอบห้อง ทุกอย่างดูปกติ แต่บนกระจกใกล้ประตู มีรอยมือสีแดงเลือดประทับอยู่ และใต้รอยมือเขียนด้วยนิ้วว่า เขาตื่นแล้ว เจ้าหน้าที่หันมามองหน้ากันด้วยความงุนงง แต่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่กลับเริ่มหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งและเย็น ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำแปลกประหลาด เหมือนเสียงของใครอีกคน แสงแดดที่เคยอบอุ่นค่อยๆจางลง เงาดำจากมุมห้องเริ่มขยายตัว คลานขึ้นตามผนัง และในเงานั้น มีเงาของหญิงสาวในชุดเปื้อนเลือดยืนยิ้มอยู่ เสียงประตูดังปังอีกครั้ง ลมหยุดพัด ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบ บ้านหลังนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย จนหลายปีต่อมา ผู้คนยังพูดถึงมันในชื่อเดียวกันว่า บ้านที่ปีศาจไม่เคยหลับใบหน้ายิ้มพร้อมเขาบนหัว